สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ อุปกรณ์ก็มีสีเทียนนะคะ วันนี้ก็เด็กๆวาดภาพ ประกอบด้วยฐานกระทงนะคะ และกลีบกระทงนะคะ ตามที่เด็กๆชอบนะคะ อ่า เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะวาดยังไงก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ อันนี้กลีบกระทงของครูอา นี่ฐานกระทงนะ นี่เป็นฐานกระทงของครูอาที่ครูอาคาดคะเนไว้นะคะ แล้วครูอาจะทำกลีบกระทงยังไงดีนะ ของเด็กๆตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ เด็กๆจะวาดยังไงได้หมดเลยนะ เมื่อมีกลีบกระทงแล้วต้องมีอะไรด้วยคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ต้องมีธูปใช่ไหมคะเด็กๆ ธูปกี่ก้านเอ่ย สาม ก้านนะคะ เราใส่ไปเลย ต่อไปมีธูปแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ ต้องมีอะไรคะ มีเทียน อ่า เมื่อเสร็จแล้วทำยังไงคะเด็กๆ ระบายสีกันได้เลยค่ะ เอ๊ะ พอจะเอาสีอะไรดีนะ สีเขียวดีกว่า ระบายย้ายออกนอกเส้นนะคะ และก็ระบายไปในทางเดียวกัน พยายามอย่าให้เห็นสีขาวนะคะเด็กๆ แล้วก็ไม่ต้องรีบนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ สวยไหมคะกระทงของคุณครูเนี่ยที่ครูอาคาดคะเนไว้กระทงของคุณครูนะคะ จะมีลักษณะประมาณนี้นะเด็กๆ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อยากวาดแบบไหนนะ เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ